แพรนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนนี้ก็เป็นนางแบบฟรีแลนซ์อยู่นะคะ พูดแล้วก็อายนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแพรมีปัญหาคือแพรนั่งห้องน้ำนานมาก ทุกเช้าตื่นมาก็คือนั่งห้องน้ำเป็นชั่วโมงเล่นโทรศัพท์ พอนั่งไปนานๆเนี่ยน้องลิซซี่ก็มาถามหาเลยค่ะ รักษาอยู่พักใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ก็กลัวมาก แค่คิดถึงตอนนั้นก็แบบไม่อยากกลับไปเป็นสภาพนั้นแล้วค่ะ ที่แพรเลือกดื่ม Babalah Probiotic นะคะ ก็เพราะว่าบาบาร่าเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่าแพรเนี่ยก็ไว้ใจแล้วก็เชื่อว่าเขาจะผลิต product ที่ดีและปังแน่นอน พอแพรได้มาดูสารสกัดเขานะคะ เขามีทั้งโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกอยู่ในตัวเดียวกันเลย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขายังมีคอลลาเจนใส่มาให้ด้วยนะคะ แล้วเขาใส่มาเยอะมาก เยอะถึงหนึ่งเท่าตัวจากท้องตลาดทั่วไปเลย เพราะปกติแล้วเนี่ยแพรไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่ใส่มาทั้งโปรไบโอติกพรีไบโอติกและคอลลาเจน แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์แรกที่ใส่มาให้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ และสารสกัดของเขานะคะนำเข้าจากต่างประเทศทั้งอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลี และสวิตเซอร์แลนด์ แพรไม่รอช้า รีบสั่งมาลอง ดื่ม Babalah Probiotic แล้วเป็นยังไงบ้างเหรอคะ แพรต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยแพรต้องตื่นเช้าไปกองประกวด พอตื่นเช้ายิ่งทำอะไรรีบๆเนี่ยยิ่งไม่มีเวลานั่งห้องน้ำเลยค่ะ หลังจากดื่ม Babalah Probiotic นะคะ แพรก็รู้สึกว่าขับถ่ายดีขึ้น แพรจะชงดื่มหนึ่งซองก่อนนอนนะคะ พอตื่นเช้ามาก็ขับถ่ายคล่องเลยค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยแพรทานดีท็อกก็รู้สึกว่าปวดบิดปวดท้องจนตัวงอ แต่พอได้ลอง Babalah Probiotic ไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยแพรก็ทาน Babalah Probiotic ทุกวันเลยนะคะ เพื่อปรับสมดุลลำไส้ก็รู้สึกว่าผิวดีขึ้นนะคะ สวยจากภายในสู่ภายนอกจริงๆค่ะแต่งหน้าติดทนจนช่างแต่งหน้าทักเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือป้ายยาทุกคนไปแล้วว่าต้องมาลองจริง เรียกได้ว่า two in one ได้ทั้งลำไส้ได้ทั้งผิวเลยนะคะ ใครเจอปัญหาแบบแพรสั่งตัวนี้ตัวเดียวจบแน่นอนค่ะ